สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆแค่เดือนละ ห้าพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า S vtec Gear Auto คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ ห้าพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้สุดๆเลยนะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า S vtec Gear Auto ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสีน้ำตาลนะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ vtec ด้วย ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นตัว S นะคะ หนึ่งจุดห้า S นะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นขับดีสุดๆเลยค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ คนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะ รถขับดีค่ะ พร้อมใช้เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆนะคะ ขับดีผ่อนไม่เหนื่อยผ่อนสบายๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะ สองวันทำการทราบผลค่ะ ประวัติดีหนึ่งวันก็รู้เรื่องแล้วนะ เอกสารในการยื่นขอไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ vtec เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนไม่เหนื่อยแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเองนะ สภาพดีค่ะ ได้ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ